หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น ยกอกโค้งหลัง หายใจออกมือวางค่อมเท้าก้มตัวลง standing forward bend ถอยขาขวาไปข้างหลังวางเข่า หายใจเข้า วาดสองแขนขึ้นยกอกโค้งหลังอัญจริยาสนะ วางมือค่อมเท้าก้าวเท้าซ้ายไปข้างหลัง ก้าวเท้าซ้ายข้างหลังโด่งสะโพกขึ้นสูง downward facing dog วางเข่า วางอก คางวางพื้น หายใจเข้าเลื้อยตัวขึ้น Cobra Pose หายใจออกโด่งสะโพกขึ้นสูง downward facing dog ก้าวเท้าขวามาข้างหน้าระหว่างมือ วางเข่า ปลายเท้าราบ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นสูง ยกอกโค้งหลัง วางมือค่อมเท้า ก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าระหว่างมือ ก้มตัวลง standing forward bend หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น ตามองบน ยกอกโค้งหลัง หายใจออกมือวางข้างลำตัว หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นสูง ยกอกโค้งหลัง หายใจออกก้มตัวลง standing forward bend หายใจเข้าถอยขาซ้ายไปข้างหลัง วางเข่าปลายเท้าราบ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นสูง ยกอกโค้งหลัง นำมือวางค่อมเท้า ก้าวเท้าขวาไปข้างหลัง โด่งสะโพกขึ้นสูง downward facing dog วางเข่า อก คางวางพื้น หายใจเข้าเลื้อยตัวขึ้น Cobra Pose โด่งสะโพกขึ้นสูง downward facing dog หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าระหว่างมือ วางเข่าขวาปลายเท้าราบ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นยกอกโค้งหลัง หายใจออกมือวางค่อมเท้า ก้าวเท้าขวามาข้างหน้าระหว่างมือ ก้มตัวลง standing forward bend หายใจออก หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น ยกอกโค้งหลัง หายใจออก ทาดาสนะ Mountain Pose หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น ยกอกโค้งหลัง หายใจออกก้มตัวลง standing forward bend ถอยขาขวาไปข้างหลัง วางเข่าปลายเท้าราบ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น ยกอกโค้งหลัง อัญจริยาสนะ วางมือค่อมเท้า ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหลัง โด่งสะโพกขึ้นสูง downward facing dog วางเข่าอกคาง วางพื้น เลื้อยตัวขึ้นมา Cobra Pose โด่งสะโพกขึ้นสูง downward facing dog ก้าวเท้าขวามาข้างหน้าระหว่างมือ วางเข่าปลายเท้าราบ วาดสองแขนขึ้นยกอกอัญจริยาสนะ วางมือค่อมเท้า ก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าระหว่างมือ ก้มตัว standing forward bend หายใจออก หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นยกอกโค้งหลัง ตามองบน หายใจออกมือวางข้างลำตัว หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น ยกอกโค้งหลัง upward salute pose หายใจออกก้มตัวลง standing forward bend หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายไปข้างหลัง วางเข่าปลายเท้าราบ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นยกอก โค้งหลังอัญจริยาสนะ วางมือค่อมเท้า ก้าวเท้าขวาไปข้างหลัง โด่งลอยเข่าโด่งสะโพกขึ้นสูง downward facing dog วางเข่า อก คาง วางพื้น แอชชังกาบูจังกาเลื้อยตัว Cobra pose หายใจเข้า หายใจออกโด่งสะโพกขึ้นสูง downward facing dog ก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าระหว่างมือ วางเข่าขวาปลายเท้าราบ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น อัญจริยาสนะ ยกอกโค้งหลัง วางมือค่อมเท้า ก้าวเท้าขวามาข้างหน้าระหว่างมือก้มตัวลง standing forward bend หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น ยกอกโค้งหลัง upward salute pose หายใจออก mountain pose มือพนมกลางอก Namaste.